ค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่าน Isuzu D-Max 4 ประตูนะคะหล่อๆแบบนี้ปี 06 ค่ะ เกียร์ธรรมดาเชื้อเพลิงเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีค่ะ เครื่องดี อัตราการเร่งดี ขับขี่ได้สบาย ใช้งานพร้อมซิ่ง วิ่งทางใกล้ทางไกล ไปกันได้สบายๆเลยทีเดียวนะคะ สีสวยค่ะ ล้อแม็กพร้อมยางก็สามารถใช้งานกันได้ยาวๆไปเลยนะคะ ดอกยางยังหนาค่ะทุกท่านภายในก็ตามนี้นะคะ ราคารถยนต์คันนี้นะคะอยู่ที่ 209,000 บาทนะคะ สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ ราคาคุยกันได้ค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ถ้าท่านใดสนใจรถกระบะคันนี้นะคะ 209,000 บาท D-max 4 ประตูปี 06 ท่านสามารถคุยเจรจานัดหมายชมรถตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะคะ โดยการนัดหมายกับผู้ขายล่วงหน้าค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อไว้ให้ท่านที่สนใจเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองขอแนะนำให้ดูตัวจริงเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ